มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลุดแล้วค่ะ รูปคู่พิชญ์ กาไชยกับสาวที่ใครๆก็ลุ้น ทะเลทรายทริปนี้เป็นสีชมพู โอ้โห วงการบันเทิงมีคู่รัก เปิดตัวต้อนรับปีใหม่แล้วค่ะ โดยเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นกันมานานอย่างอดีตนักแสดงหนุ่ม อย่างพิชญ์ กาไชย กับสาวสวยดีกรีด็อกเตอร์เบเบ้ทันชนก ล่าสุดทั้งคู่โพสต์รูป อวดโมเมนต์สวีทหวาน ลงผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ ระหว่างทริปเที่ยวที่ประเทศอียิปต์ค่ะ ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเคยมีข่าวลือว่าซุ่มคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีรูปคู่ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งทริปนี้ก็เป็นทริปที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีแค่สองคนนี้ที่ดูหวานเป็นพิเศษ จนแฟนๆอดแซวไม่ได้ในความน่ารัก และก็ความเหมาะสมของทั้งคู่ สำหรับใครที่อยากจะชมภาพบรรยากาศสุดโรแมนติก และภาพสวยๆจากทริปนี้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูที่ได้อินสตาแกรมของทั้งคู่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ